สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานั่งสมาธิก่อนไปทำงานกันนะคะ ให้ทุกท่านมองไปที่รูปของคุณแม่ศรีมาตาจีนะคะ ตรงจุดแดงบนหน้าผากของท่าน เปิดมือสองข้างไว้บนตักนะคะ ตั้งสติที่กระหม่อมนะคะ สหัสราระ เมื่อเราสัมผัสถึงการเชื่อมต่อนะคะ ให้เรายกพลังทำบันดาลพร้อมกันนะคะ
Raise your own Kundalini, which is your own. Now today I'll teach you how to raise your own Kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the Kundalini, here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front, like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back, like that, clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back and now give it a knot. That's one. We have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give three twists. You can do it at home. Throw back your hands, uh, head and hands loose and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. One, go back, two, three, four, five, six, seven. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration.
All right? It's better.
เราจะสัมผัสถึงไวเบรชันที่เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่ยกพลังธรรมบันดาล ให้เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ ตั้งสติเข้าสู่ภายในนะคะ มือสองข้างวางบนพระแม่ธรณีค่ะ ทิ้งลงข้างลำตัวนะคะ ฝ่ามือวางแนบไปกับพระแม่ธรณี ถ้าหากท่านนั่งเก้าอี้ให้ทิ้งมือลงที่ด้านข้างลำตัวชี้ลงพระแม่ธรณี ตั้งสติไปที่จักระที่หนึ่งของเรา เชื่อมต่อกับพระแม่ธรณีค่ะ พระแม่ธรณี ข้าพเจ้าขออภัยที่ได้ใช้เท้าสัมผัสบนร่างกายของท่าน ขอท่านได้โปรด นำความไม่บริสุทธิ์ นำความไม่สมดุลทั้งปวง ออกไปจากช่องพลังและจักระของข้าพเจ้า ได้โปรดมอบคุณสมบัติของท่านให้แก่ข้าพเจ้า ท่านคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่อดทน ผู้ที่ให้อภัย ผู้ที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่โลกใบนี้ ได้โปรดมอบคุณสมบัติของความหนักแน่น ความอดทน ความมั่นคง ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งสติอยู่ที่จักระที่หนึ่ง และเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณีสักครู่หนึ่งนะคะ มือซ้ายวางกลับลงบนตักนะคะ เปิดหงายมือไว้ มือขวาวางไปที่นาบีนะคะ ตรงสะดือ คุณแม่ได้โปรดมอบความสงบ มอบความสมดุล มอบธรรมะให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสงบความพึงพอใจ ในทุกๆด้านของชีวิต ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณในทุกๆอย่าง ที่ท่านได้มอบให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกสงบสุขและพึงพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ ในสิ่งที่เป็น ตั้งสติอยู่ที่จักระนาบีสักครู่หนึ่ง ค่อยๆเลื่อนมือขวาขึ้นมาวางที่หน้าผาก ใช้ฝ่ามือขวาวางแนบไปกับกลางหน้าผาก ก้มศีรษะลงนะคะ คุณแม่ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่สามารถให้อภัยได้ อย่างไม่มีเงื่อนไข อย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไม่ให้อภัย ความโกรธไม่ได้ทำให้สิ่งใดดีขึ้น ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา การให้อภัยคืออาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับสหจโยคี คุณแม่ได้โปรดมอบคุณสมบัติแห่งการเป็นผู้ที่ให้อภัยให้แก่ข้าพเจ้า เมื่อเราให้อภัยเราจะเป็นอิสระ คือการศิโรราบปัญหาทุกอย่างให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะสามารถเข้ามาดูแลเข้ามาจัดการ เพราะพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังที่ทรงพลังมากที่สุด และท่านรู้ที่ดีที่สุดว่าสิ่งใดที่ดีที่สุดสำหรับเรา เลื่อนมือขวาขึ้นมาวางที่กลางกระหม่อม ให้ใช้กลางฝ่ามือขวากดนวดลงไปที่หนังศีรษะ วนตามเข็มนาฬิกานะคะ กดแน่นๆให้หนังศีรษะขยับ คุณแม่ได้โปรดมอบการตระหนักรู้ในตนเอง การตื่นรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่ข้าพเจ้า ได้โปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สมาธิ ที่ปราศจากความคิด อยู่ในสภาวะจิตว่าง และมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ได้โปรดมอบวันที่เปลี่ยนไปด้วยความสงบ ความสันติสุขภายใน ความปิติสุข ให้วางมือขวากลับลงบนตักนะคะ เปิดหงายมือไว้ ตั้งสติไปตรงที่เราใช้มือกดนวดเมื่อสักครู่นี้ ให้เราสิโรราบอย่างสมบูรณ์แบบ สมาธิแบบสหจโยคะนั้นเกิดขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ เพราะเราไม่ใช่ผู้กระทำ พลังกุณฑลินีที่ตื่นขึ้น จะเป็นผู้นำเราเข้าสู่สมาธิ เข้าสู่การเชื่อมต่อ เข้าสู่โยคะ สมาธิของเราจะปราศจากความคิด แต่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่หลับไหลไม่ตกภวังค์และไม่ฟุ้งซ่าน คือทางสายกลางคือปัจจุบันที่แท้จริง อยู่ในสภาวะนี้สักครู่หนึ่งค่ะ อยู่ในความสงบอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ท่านสามารถนั่งต่อไปได้นะคะ จนกว่าท่านจะรู้สึกว่าอยากจะออกจากสมาธิ ให้ขอบคุณคุณแม่ศรีมาตาจี ยกพลังและทำบันดาล เพื่อจบการนั่งสมาธินะคะ ก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานก็ยกพลังทำบันดาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปกป้องจักระ แล้วก็เป็นการตั้งสติของเราด้วยค่ะ ขอให้วันนี้ของท่านนะคะ เป็นวันที่มีแต่ความสงบสุขค่ะ มีความหนักแน่นนะคะ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็ตาม เรายังสามารถมีสติที่มั่นคง ยังคงรักษาความสงบ ยังคงรักษาจิตปัจจุบันนะคะ สติรู้ที่อยู่ในปัจจุบันเอาไว้ได้นะคะ และสามารถแผ่ความสงบนี้นะคะ ไปยังคนรอบข้างนะคะ ทุกคนที่อยู่ใกล้ท่านจะรู้สึกได้ถึงความสงบและความปิติสุขค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ